ครับ
เหมือนกับเราเอาพวงหรีดไปให้เขาอะ
โอ้ไอเดียตรงนี้
เออ เออ ก็เหมือนกับเราแสดงงานด้วยแสดงงานคนเดียว
อ๋อ
ใช่ไหม เราได้เขียนรูปไง
คือศิลปะในงานศพ
ใช่ งานสีดำเหรอ
ครับ
งานสีดำนี่มันง่ายไง มันเขียนเร็ว ก็คือแบบ
อืม
มันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วชั่วโมง2
เข้ากับตัวเองเลย
ชั่วโมงมันก็ได้แล้ว
อย่างเงี้ยชั่วโมง2 ชั่วโมงได้ละ
ใช่ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
อ่า
แล้ว พี่จิวบอกว่า50กว่ารูปแล้ว
เกินแล้ว
เกินแล้ว
โหแบบเพื่อน
ที่ไปที่มายังไงฮะมาจากกลุ่มเพื่อนเหรอหรือยังไง
คือ ถ้าเกิดศพแรกเลยเนี่ยเป็นรุ่นน้องจิตรกรรมไปจมน้ำตายชื่อประกิตธงชัยจำได้เลย แล้วก็ไอ้นั่นมันจนมากพ่อขับสำล้ออะไรเงี้ย ไม่มีรูปหน้าศพอ่ะ
อืม
ไม่มีรูปหน้าศพแล้วเราก็ต้องไปหารูปตอนที่มันสอบเข้าจิตรกรรมแล้วก็เอามานั่งเขียนเขียนสดนะเขียนสดเพื่อจะเอารูปเนี่ยไปตั้งหน้าศพ
อืม
<coughs> อันนั้นเริ่มเลย รุ่นน้องมันจมน้ำตาย
กี่ปีที่
ตั้งแต่ปีพศประมาณนะประมาณเราอยู่ปี3
สัก
2525
โอ้โห
ตั้งแต่นู่นอะกี่ปีล่ะรูปแรกนะ
รูปแรก
แล้วหลังจากนั้น
เกิดจากตรงนี้
มันก็ไม่ค่อยได้เขียนหรอกเพราะว่าเราเพิ่งมาเขียนรูปจริงๆเนี่ยปี41
ครับ อืม
มาเป็นครูเพราะว่า ทำเมื่อก่อนนี้มันทำงานปั๊บมันไม่ค่อยว่างไง
ครับ
พอไม่ค่อยว่างปั๊บมันก็เอ๊ะมันมีอาชีพไหนที่ มันจะได้เขียนรูปตลอดไง
อืม
ครู
ครู
เป็นครูเนี่ยมันได้แค่ว่าได้สร้างผลงาน ได้ทำงานให้เด็กดูอะไรเงี้ย ปี 41อ่ะ
อืม
ได้กลับมาเป็นได้เริ่มต้นอาชีพครูแล้วก็ได้เขียน portrait เป็นเรื่องเป็นราว
ศพเนี่ย
ไอ้ portrait งานศพเหรอ
เริ่มจากปี 2525เนี่ยฮะ
ถ้าเกิด portrait งานศพเนี่ยมัน
เพราะพี่จิวนี้ปกติจับ character
ประมาณไม่กี่ปีนี้เอง ประมาณ4-5 ปีนี้เองมั้ง
4-5 ปีนี้เอง
ก็คือมันมีคนใกล้ชิดตายแต่มันเริ่มจากตรงไหนจำไม่ได้แล้วนะ
อ่าอ่า
ก็แต่ว่าเป็นคนที่รู้จักอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ มันก็คงจะคล้ายๆว่า อยากไปช่วยเขาอะแทนอย่างที่บอกอะ
แทนลีด
แทน ลีดอะ
อืม
มันก็เริ่มมาอย่างนั้นอะ
แล้วก็สามารถได้แส
เราก็มาคิดดู
ดงผลงาน
เราได้แสดงงานเดี่ยวอยู่เรื่อยๆเนาะ เวลาคนเข้ามาบางทีเขาอยากจะถ่ายรูปกับรูปไง
เออ
นะ
อืมอืม
บางทีเขาไปถ่ายรูปมันธรรมดาไปไงรูปถ่ายอะใช่ไหม
อ่า ครับครับ
แต่ในเขาบอกเฮ้ยเป็นรูปเขียนเขาก็มาถ่ายมันก็เท่ๆอะไรเงี้ย
โอ้โหอันนี้ของพี่จิวนี้ งานระดับบิ๊กบิ๊กบิ๊กดิวก็เขียนให้
แต่ <laughs> เขียนไม่หมดแหละ
ธรรมดาเหรอไม่ได้อะไร
ตอนนี้ บางทีเราไม่ได้รู้จักเขานะแต่ว่ามีผู้ใหญ่เขารู้จักเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขียนให้หน่อยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นไง
แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้โหแล้วอย่างนี้มันต้องเร็วด้วยนะ
ผู้ใหญ่หลายคนเราไม่ได้รู้จักหรอก
เพราะงานศพถ้าไปก็แบบ
ผมต้องเร็วเพราะว่ามันต้องแบบเฮ้ยเย็นนี้จะรดน้ำศพแล้วบ่าย 3อะไรเงี้ย
โอ้โห
แบบบางทีรู้ข่าวตอนเที่ยงอะไรเงี้ยต้องไปร้านกรอบอะไรเงี้ย
ได้รูปมาถอดรหัสเลย ครับ
เขียนเสร็จก็ต้องไปบวกค่ะบวกเวลาไปทำกรอบไปด้วยนะ
กว่าอีก
ส่วนใหญ่ก็มันบังเอิญช่วงเนี้ย ช่วงมันเหมือนกับว่า มัน เป็นไม่รู้นะบางคนเขาก็เป็นโรคประจำตัวโรคอะไรเงี้ยมันบังเอิญมาช่วงหลังๆเนี่ย
อ่าอ่า ที่วาดมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
นี่มาแหละ
มีหมดเลย
แต่นี่ไอ้เพื่อนเพื่อนเนี่ย ที่มันยังอยู่มันไม่ค่อยยอมให้เราเขียนเพราะว่าภาพพจน์เราอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าเป็นเขียนใครละตายมันมีเพื่อนสนิทกันนะมันมาให้เราเขียนนะพอเขียนเสร็จแล้วเรายังชอบนะเราเอ้ยเราเขียนเราชอบรูปนี้นะ
ครับ
ปรากฏว่าบอกเดี๋ยวเอารูปไปให้บริการนะเวลาเพื่อนมาให้เขียนเนี่ยเอาไปให้ส่งให้ถึงบ้านนะ
โอ้โห take care ขนาดนั้น
ปรากฏว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่เอาละเพื่อนมันทักอะไรเงี้ยเพื่อนแค่ทักนะบอกว่าเฮ้ยมึงระวังอายุสั้นถ้าเกิดมึงให้ไอจิวเขียนอะไรเงี้ย
เออ
มันไม่เอาเลย ลูกมันไม่เอาเลยอ่ะคนมันกลัวนะ
เหรอ อืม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 
คนมันกลัวตายคนไม่รู้ยังไงมันต้องตายทุกคนอยู่แล้ว
แต่จริงๆมันก็เป็นสัจธรรมนะเราหนีไม่พ้นนะ
มันก็ต้องตายอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ตายเร็วใครตายก็เป็นรุ่นพี่ตายก่อนอะไรแค่นั้นเอง แล้วเราเขียนในหลวงอ่ะ
โอ้ อ่า
ตอนที่ในหลวงก่อนสวรรคตเขียนคนไม่ค่อยสนใจ แต่ปรากฏว่าเราเขียนมาเยอะเลยนะแต่เป็นขาวดำแต่พอในหลวงสวรรคตเนี่ย
อ่า
คน
ชุดนี้เลยดังเลย
ซื้อเต็มเลย
ใช่ใช่มาถูกกับเวลาเลย
เพราะว่ามันเหมือนกับว่า คนไทยยังคิดว่าถ้าเกิดคนตายเนี่ยจะเป็นภาพขาวดำเขาคิดอย่างนั้นนะส่วนใหญ่นะ
อืม
เขาก็เลยเก็บภาพในหลวงกันโดยที่แบบถือว่าเสียไปแล้วสวรรคตไปแล้ว
อืม
ไม่ต้องเป็นสีก็ได้อะไรเงี้ย
อืม